เฮ้ย เปลี่ยนแล้ว จะให้ทำถึงไหนคะ ทำยังไงก็ได้ ทำให้ท้อง
ฉันทำอาชีพรับจ้างเป็นเมีย
เฮ้ย ใส่แค่นี้ก็จะเหมือนฉันเลยเหรอ
ได้สิคะเพราะวิกเนี้ยเป็นวิกวิเศษ เชื่อฉันสิ ฉันทำมาเยอะแล้ว
เฮ้ย เปลี่ยนแล้ว จะให้ทำถึงไหนคะ ทำยังไงก็ได้ ทำให้ได้ค่ะ
วิกชั้นวิเศษสามารถเปลี่ยนร่างไปตามที่ต้องการ คุณคะ ฉันมาแล้วค่ะ
ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้เนี่ย ฉันอยากออกไปเที่ยวจะแย่อยู่แล้ว
ฉันขอโทษค่ะ
ทำไมถึงยังไม่ท้องอีก
ฉันก็เลิกกินตามที่คุณบอกแล้วนะคะ แล้วทำไมคุณถึงอยากมีลูก
ก็เพราะว่าสามีฉันบอกว่าถ้าฉันท้องเขาจะยกทุกอย่างให้ฉัน
อ๋อ อาทิตย์หน้าคุณแฟรงค์จะพาฉันไปเที่ยวเกาะเสม็ด1 เดือน ฉันจะจัดการที่นั่นแหละค่ะ คราวนี้ไม่พลาดแน่
ทำให้ได้ล่ะ ถ้าแกทำได้ ฉันจะให้ค่าตัวแกเพิ่มขึ้น ทำไมผัวฉันยังไม่โทรมาอีกนะ ลืมไปเขาไปเที่ยวกับคนที่รับจ้างนี่ คิดถึงจังเลยอ่ะ
คุณน้ำอยู่ไหนคะ
เอ้า ตาเหรอ ทำไมถึงเอาโทรศัพท์ผัวฉันโทรมาล่ะ
คุณน้ำมาหาฉันที่
ตามันทำอะไรของมันอะ กอดกับใครอะ
รีบกลับมานะคะ
ได้สิ ผมไปไม่นานหรอก
แกคุยกับใครอะฉันบอกให้แกอยู่กับแฟนฉัน ไม่ใช่กับใครก็ไม่รู้
ก็สามีคุณนี่คะ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่สิคะ ฉันน่ะบอกให้เขาลดหุ่นและไปรักษาสิว เขาก็เลยดูหล่อขึ้น
คราวหลังแกอย่าทำอะไรที่ฉันไม่ได้สั่ง แล้วที่บอกอะได้หรือยัง เฮ้ยฉันกำลังจะมีลูกแล้ว และเงินทุกบาทก็จะเป็นของฉัน แฟรงค์
น้ำ เป็นไงบ้างอะ
ทำไมคุณถึงมาอยู่นี่อ่ะ
ก็คุณเองไม่ใช่เหรอที่ให้ผมเซ็นยกทรัพย์สินทุกอย่างให้ ถ้าคุณท้องได้อะ
ฮะ ฉันเนี่ยนะ
ใช่ พอผมเซ็นทุกอย่างให้คุณ คุณก็ไล่ผมออกจากบ้านไง
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ดูแลลูกแทนผมด้วยนะ
แล้วที่ตาบอกว่าแฟงลดความอ้วนแล้วเปลี่ยนไปล่ะ
ถ้าคุณมีวิกวิเศษแล้วไร้ประโยชน์แบบเนี้ยทิ้งไปเถอะ
ฉันก็ว่าจะทิ้งแล้วล่ะ ไม่รู้จะไปทำอะไร
งั้นคุณเข้าร้านไปก่อนเลยนะคะ
อืม งั้นผมไปก่อนนะ
ค่ะ
ที่รักจ๋า